นี่นะคะ วันนี้ยายวันมาอีกครั้งหนึ่ง ไม่เป็นไรวัดภูกำยานนะคะ ยายวันก็มาอีกครั้งวันนี้ก็พอดีมาเจอเขา นะคะ นี่นะคะ เอ๊ นะคะ
โอ้
นี่ยายวันก็มาเจอเขานี่พอดี นะคะ ไปเดินไปนู่นก็ได้ ค่อยๆเดินไปนะ ค่อยๆเดินไปนะ นะคะ วันนี้เข้ามานั่งวิปัสสนากันนะคะนี่ คนเยอะมากนะคะวันนี้ นี่นะคะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งลูกให้คุณยายถ่ายรูปกัน
แม่
เห็นไหมเห็นไหม
ตัวฟันด้วย
เห็นไหมเห็นฟันไหมดูดินี่เห็นไหมเนี่ย เห็นฟันไหมดูดิ
อันนั้นคืองู
คืออะไรนะ
อันนั้นคืองูครับเดียว
ใช่เหรอ พญานาคลูกไม่ใช่งู
ครับที่มันเรืองแสงคืออะไรเหมือนงูอ่ะ
ที่เรืองแสงก็คือแก้วไง
แล้วทำไมอันลูกแก้วมันไม่เห็นมีแสง
ฮะ
ทำไมลูกแก้วมันไม่เห็นมีแสง
ถึงทำไมจะไม่ถึง หนูนั่งตรงนั้นยายจะถ่ายรูป
ต้องรอ
เดี๋ยวให้คุณยายเขาถ่ายก่อน
ที่มัน มืดๆก่อนเนาะ ที่มืดๆมันก็เรืองแสงใช่ไหม
ใช่ วันนี้มีงานไงคนเลยเยอะ
แล้ว
ฮะ เดี๋ยวไปทางนี้เดี๋ยวออกนี่
เรื่อง ถ้ำ มันน่ากลัวใช่ไหม
นี่นะคะวันนี้เรามาเจอเนี่ยก็มีงานเยอะนะคะ พวกญาติโยมนะคะก็มานั่ง ฟังธรรมฟังเทศน์กันนะคะ